ครับโอ้โห มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆไม่มีอะไรเลยครับ นั่งเกือบ2 ชั่วโมง ไม่ได้สักตัว โอเคอยู่ นี่ มันต้องแบบนี้สิครับเราไม่นิ่งเหมือนอยู่นู่นนะ ครับกะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับ ครับมื้อนี้กะ พามาอยู่ไม้น้องปลาป่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้โอ้โห สภาพมื้อนี้กะ <laughs> ไม่น่าจะออกมาตกปลาดอกครับฝนตกลิ่นๆครับนอนอยู่บ้าน <laughs> สิเป็นแต่นอนอยู่บ้านครับแต่ก็บ่เป็นหยังครับ บ่แม่นสไตล์เฮามันต้อง ออกมานั่งตกปลาครับ มื้อนี้กะมาอยู่ฝั่งนี้ครับมาอยู่ฝั่งเก่ากะโอ้โหน้ำตื้นครับน้ำตื้นมากๆเลย <laughs> น้ำโอ้บ่ถึง50 เซนมั้งครับ แต่ได้เตรียมของแล้วขี้เกียจง่ายครับ <laughs> ได้ลงบัลลังก์แล้ว โอ้ ก็เลยตกเลยนะครับเผื่อมันฟุกครับเผื่อมันฟุกแต่ตอนนี้ก็ยังบ่ได้สักแต้มอยู่ครับขนาดปลาตะเพียนน้อยก็ยังบ่กินครับมื้อนี้มาลุ้นเบิ่งครับสภาพอากาศแบบฝนลิ่นๆกับแล้วก็มื้อนี้วันพระใหญ่พร้อมกับวันพระใหญ่ <laughs> สิได้สักตัวครับสิได้สักแต้มขนาดปลาตะเพียนตอนนี้ก็ยังบ่กินครับตอนนี้ก็ยังบ่ได้สักแต้มครับเอามาติดตามรับชมเบิ่งว่าสิเป็นจังไดครับ ว่าสิได้แต้มบ่มื้อนี้กับสภาพอากาศแบบนี้แล้วก็วันพระใหญ่ <laughs> เอาไปครับตกปลาครับยาวครับยาว ครับมื้อนี้ก็ ตกด้วยระยะ 3.6 ครับ ตกบาลานซ์คือเก่าครับโอ้น้ำตื้นๆคันก็เป็น คันโอชิจังนะครับ สายเมนก็คือเก่านะครับเบอร์3สายหน้าเบอร์2คือเก่าครับเบ็ดวันนี้ เล่นเบ็ด ไอตะขอพลิกอัตโนมัติครับวันนี้ลองดูครับเผื่อมันฟลุกเผื่อมันโดนของใหญ่อยากรู้ว่ามันเอาอยู่ไหมแต่น่าจะบ่โดนหรอกครับน้ำมันตื้นครับ น่าสิบ่มีหยังเข้ามาดอก <laughs> เอาปลาน้อยก็ให้มันได้ก่อนเถอะครับ มา ปลาน้อยก็ให้มันได้ก่อนเถอะวันนี้ เดี๋ยวว่าบอกว่าแต่ปลาใหญ่เลยครับ ปลาตะเพียนน้อยก็ให้มันได้สักตัวเถอะวันนี้ แต่ขึ้นอยู่นะครับขึ้น กินเหยื่อที่มัน ลอยๆขึ้นน่ะ ขึ้นตามอยู่แต่ว่าบ่เขามากินอยู่ในเบ็ดครับ โอ้ วันพระใหญ่บ่ เมื่อวานวันพระก็บ่ได้จักตัวคือกัน มื้อนี้ก็วันพระคือกันนี่ ก็สิบ่ได้อีกคือกันคือเก่ามั้งนี่ โอ้ มันฟุกของใหญ่มาเลย วันพระเผื่อมันได้ของใหญ่ครับ จะเหี่ยวไหมวันนี้ จะเหี่ยวไหมวันนี้ เอาละ หนึ่งคลิป ครับโอ้โห มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆนั่งอยู่ จะเข้า2 ชั่วโมงแล้วมั้งนี่ <laughs> ชั่วโมงกว่าครับ ยังไม่ได้สักแต้ม มันเป็นไปได้อย่างไร ปลาตะเพียนน้อยก็ยังไม่กินน่ะ มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆครับวันนี้ <laughs> อะไรเนี่ย ขนาดปลาตะเพียนน้อยยังไม่กินน่ะนะ ยังไม่ได้นะ ตอนนี้คือยังไม่ <laughs> ได้สักแต้มนะครับนี่ โอ้โห มันอะไรเนี่ย โอ้ตายแล้วครับ หมายเด็ดนะเนี่ย จะแห้วไม่ได้สักตัวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ อะไรวะ แต่ปลาตะเพียนเนี่ยขึ้นรอบๆขึ้นกินเหยื่อที่มัน ลอยขึ้นน่ะแต่พอเข้าไปกินในเบ็ดครับ เหมือนมันมีอะไรอยู่ตรงนั้นเนี่ย ไม่เข้าไปเลย แต่ขึ้นอยู่รอบๆครับประมาณเม็ดหนึ่ง เนี่ยขึ้นอยู่ประมาณเม็ด แต่บ่เข้าไปในเบ็ด อะไรเนี่ย งงเลยครับ มันต้องมีอะไรสักอย่างนี่ตรงนี้ มันทำไมเป็นอย่างนี้ ไม่มีอะไรกินเลย ครับ ลองย้ายดีกว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ย้ายไป ขยับไปนิดนึงครับเพราะว่า ไปเบื้องน้ำแล้วน้ำมันลึกอยู่ครับลึกกว่าตัวนี้อยู่เอ้า ขยับขยายดีกว่า อยู่นี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ <coughs> ย้ายดีกว่าอะไร มันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้ว ไม่มีอะไรเลยครับ นั่งเกือบ2 ชั่วโมง ไม่ได้สักตัว แต่ว่าน้ำตรงนี้มัน รู้สึกว่าจะลึกกว่าอยู่ ถ้าเอาบัลลังก์ลงไปอีกก็จะลึกอยู่ โอ้คือสูงเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของก่อนครับ แน่แน่ แน่ ได้เรื่องเลย เป็นปลาหมานก่อนเอา มาครับเริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่ เริ่มอ่อยใหม่เลยครับ แต่มาแล้วครับแต้มหนึ่งเอา มี เอาเก็บไว้เป็นปลาหมานก่อนครับ มาแล้วมาแล้วตรงนั้นมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ครับ มันต้องมีใครไปทำอะไรไว้แน่ๆปลาบ่เขามากินเลย แปลกมาก มาครับ ง่ายมาก จุดนี้ น้ำได้ครับน้ำโอเคเลย น้ำโอเคเลยครับน้ำเนี่ย เม็ดครับน้ำเม็ดเนี่ยมีโดนอ่ะมีหวัง มีลุ้นโดนอ่ะ โดนของใหญ่อ่ะ แต่ตอนนี้ <laughs> ทุนไม่ตั้งอีกแล้วครับเนี่ย ตรงนั้นต้องมีอะไรแน่ๆครับ ปลาขึ้นกิน เหยื่ออยู่แต่บ่เข้ามาตรงนั้นครับ มันต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ย ต้องมาเล่นมุมนี้ต่อไปครับน้ำโอเคครับมุมนี้ โซนนี้น่าจะได้อยู่ เล่น 4-5 ก็สิลึกกว่านี้ครับ เล่น 3-6 ก็โอเคอยู่ นี่ มันต้องแบบนี้สิครับ มันต้องแบบนี้สิ มันตรงนั้นมันมีอะไรแน่ๆ ปลาเข้ามารอบๆแต่ไม่เข้ามาตรงไม่เข้ามาเบ็ดครับ ปลาก็ยังบ่เข้ามาได้ครับเพราะว่า อ่อยไม้เลยเริ่มอ่อยไม้เลยครับแต่ก็ยังกินอยู่ครับลงไปกินเลยครับ ถือว่าไม่นิ่งนะ ถือว่าไม่นิ่งเหมือนไม่นิ่งเหมือนอยู่นู่นนะ นั่นไง ไม่ใช่แล้วครับหมายนั้นไม่ใช่แล้ว ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ แต่ผมมานี่อย่าง่ายมากกวนผมอีกเด้อ ผมอ่อยไว้ตรงนั้นก็มาไปกวนแล้วก็มา ถ้าย้ายมาอ่อยนี่จะมาตามมากวนอยู่ก็เกินไปนะใครก็ได้ หมายมีเยอะแยะก็อ่อยเอาเองนะครับ ฝนมืดมาแล้วครับเอา มืดมากับมา ไหนๆกันไหนแล้วตกไปเลย มาไปอีกแล้วครับเฮ้ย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  อู้มีไซส์มีไซส์ มีไซส์ครับมีไซส์ มีไซส์อ่ะมีไซส์อ่ะไซส์งามอ่ะโอ้โห อะไรเนี่ย ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่า จะซูมทุนได้ไหมครับฝนเริ่มมาแล้วฝน มืดมาแล้วครับ ฝนเริ่มมาแล้วครับฝนเริ่มมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีไซส์เฮ้ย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 มีไซส์เว้ย มีไซส์เว้ยมีไซส์เว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีไซส์เว้ย มีไซส์เลยงามๆเฮ้ยโดนอะไรเนี่ย โดนชะโดอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ ตัวอะไรเข้ามาเมื่อกี้ผ่านสายนะครับเนี่ย เมื่อกี้ ผ่านสายนะเนี่ย ไพ่ขึ้นเลยครับ เอามีลุ้นเนี่ย เมื่อกี้มีตัวอะไรมาผ่านสายครับ หมายนี้จะนิ่งได้ไง มันจะนิ่งได้ไงไม้นี้ ติดดีอะ มันตี ต้องอย่างนี้สิ กี่ตัวแล้วนี่ ลืมกดลืมกดลืมกด สี่เอาเมาจ่ายไปก่อน เมาจ่ายไป5ตัวก่อน ได้เยอะกว่านั้นอยู่ ลืมกดครับ มาดูกันว่าจะได้กี่แต้ม มาแล้วครับฝน <laughs> ฝนมาแล้วครับ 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 ขออย่ามีฟ้าก็แล้วกัน แค่ฝนไม่กลัวหรอก เอาจริงนะนี่ เอาจริงนี่นี่ เอาจริงนะนี่ ฝนมาแล้ว ไปแล้ว มีตัวอะไรเข้ามาหรือเปล่า มันขึ้นนิ่งๆครับ มันทำไมถึงนิ่ง มาแล้วครับหายไปนาน มาสองเลย หายไปนานมาสองเลยทีนี้ หายไปนาน มาสองแต้มเลยทีนี้ คักบ่ ปลาทู หายไปนาน ครับก็ห่างๆอยู่ครับช่วงนี้ห่างๆของใหญ่เขามาหรือเปล่าครับ ก็มีเขามาห่างๆครับ บ่จัดครับบ่จัด ฝนมาอีกแล้วเฮ้ย ฝนชุดนี้โอ้โหเม็ดใหญ่เลยทีนี้ ฝนมาอีกแล้วครับเม็ดใหญ่เลยทีนี้เม็ดใหญ่เลย เอา นิ่งเถอะวะ เล่นแล้วก็เงียบกิ๊บครับ เอา อยู่ก็หายไปเลยครับบาทนี้ <laughs> ปลาตะเพียนกับบอกกิน โอ้ยยังไง และแล้วก็นิ่งสนิทครับ อุ้ย เอา จักหน่อยครับจักหน่อย สักหน่อยก็เก็บ ครับตอนนี้กับฝนมาอีกแล้ว <laughs> เอาอีกสักหน่อยครับแต่ว่า ก็หายไปเลยครับหายไปเลยแต่ว่ามันมีอาการอยู่ครับ อาการเบาๆครับเล่นเบาๆยกลงทีละครึ่งข้อครับ ตอนเนี้ย มันเป็นปลาขาวหน่อยหรือปลาอย่างแต่ตะเพียนไม่ใช่แล้วตอนเนี้ย ตอนอาการนี่บ่น่าเป็นตะเพียนแล้วครับ จะเป็นอีหยังกันแท้เป็นปลาขาวหน่อยบ่ หรือจะเป็นไอ้โบ้ก็ไม่รู้ แต่มีเหรียญเป็นเหรียญ ทีละครึ่งคนนี้ครับเหรียญเบาๆอ่ะเหรียญเบาๆครับเหรียญ อันนี้ไม่ได้อันนี้น่าไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่ละ โอ้โหครับ รออยู่ตั้งนาน โอ้โหหายไปเกือบ2 ชั่วโมงมั้งเนี่ย <laughs> มาอีกแต้มครับ ใช้งามงาม โอ้โหตอนนี้ก็4-6 โมงแล้วครับอ่ะจังหน่อยเก็บของครับโอ้เงียบไปเลยหายไปหายไปซื่อๆเลยปลาหน่อยเอียงก็บ่กินเลยครับ หายไปเลย เอา อีกสักหน่อยครับอีกสักเม็ดสองเม็ดก็เก็บของครับ เริ่มเก็บของครับเริ่มเก็บของ อีหยังวะ หายไปเลยครับ อากาศดีๆเจอกันใหม่ อากาศดีๆค่อยมาว่ากันใหม่ครับ ปล่อยไว้ก่อน ครับสำหรับมื้อนี้ก็คงสิพอส่ำนี้นะครับโอ้ย บ่รู้ว่าเป็นเพราะสภาพอากาศหรือเป็นเพราะอาถรรพ์วันพระครับยังพิสูจน์บ่ได้ครับหรือสิ อาถรรพ์วันพระสิมีจริงครับสิมีจริง <laughs> หรือเป็นเพราะอากาศก็บ่รู้ครับ <laughs> เอามื้อนี้ก็ได้บ่หลายครับปลาน้อยก็ได้บ่หลายก็ได้ประมาณ10กว่าตัวนี่แหละมั้ง เอาก็สิไปให้รุ่นน้องครับไป ไม้นี่ก็โอเคครับน้ำได้เลย น้ำเม็ดนิดๆนี่โอเคเลยครับไอโบเข้าแท้ อากาศดีๆกว่านี้มาเจอกันใหม่ครับ สำหรับไม้นี่ ไปสำหรับมื้อนี้ก็คงสิพอส่ำนี้ครับ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้จนถึงเวลานี้จนถึงตอนนี้ก็ผมก็ต้องขอขอบคุณขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยกันสู่ผู้ทุกคนนะครับถ้าเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นำกันดีครับ พี่ๆน้าๆท่านใดมีคำเสนอแนะคำติชมคำแนะนำจังใดก็คอมเมนต์มาบอกกันครับผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้นำสำหรับวันนี้ก็คงสิกล่าวคำว่าสวัสดีครับ หน่อยไป โอ้ยโอ้ย โอ้ย เอาไปมาที่มา